มื้อนี้นะครับ ลุงพงษ์สิพาเลาะอีกแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้พาไปเลาะไกลครับ เลาะแถวแถวหลังบ้านลุงพงษ์เองครับ หลังบ้านลุงพงษ์มีหยังแหน่ครับ เดี๋ยวลุงพงษ์จะพาไปเบิ่งครับ ครับพามาเลาะสวนหลังบ้านครับ นี่คือต้นแคป่าครับ จะออกดอกสีขาว ลวกกินกับป่นกับแจ่วหรือกินสดก็ได้คือกันครับ ต่อมาครับ นี่คือบ้านเฮาเอิ้นผักหวานบ้านนะครับ เฮาก็เก็บเอายอดมันครับเด็ดเอายอดสิครับมากินกับป่นกับแจ่วกับลาบแซ่บครับ นี่คือต้นไม้ที่ลุงพงษ์กำลังเพาะอยู่ตอนนี้ อีกสักประมาณยี่สิบมื้อนะครับ ถึงจะไปปลูกได้ แล้วก็ต้นนี้คือต้น ต้นลิ้นฟ้าครับ หรือที่ภาษาภาคกลางว่าเฮกาเตี้ยว่าซั่นบ่ทันเป็นหน่วยครับ เพิ่งจะออกดอก มาเบิ่งต้นนี้ครับ พี่น้องว่าต้นนี้หยังครับเนี่ยผลไม้นะครับ เขามีชื่อว่าตะลิงปิงนะครับ ส้มสมพี่น้อง เมื่อวานลุงพงษ์เอาไปกินกับแก้วแล้ว แก้ง่วงคักขนาดเลยครับ เห็นผลเลย ส้มคักอีหลีเนี่ย นี่ก็บ่ใช่ย่อยครับเนี่ย บู๊ย ดกเต็มต้นเลยครับ ลุงปลูกไว้สองต้น คุณครับต้นหนึ่ง ชื่อว่าหยังครับ บางคนเอิ่นผลไม้ นางสิบสองว่าซั่น มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ มาเอาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านลุงพงษ์มาเอาไปกินได้ ส้มเฮือน ที่นี่แม่บ้านลุงพงษ์กะเพิ่นก็เอาไปแช่อิ่มเฮ็ดน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เทใส่แก้วนะครับ เอาน้ำแข็งใส่ เย็นๆกินชุ่มคอขนาดเลย เป็นสมุนไพรครับ นี่คือต้นลิ้นจี่ครับ เพาะด้วยเมล็ดครับ ลุงเคยตอนมาปลูกแล้วนะครับ บ่รอดเลย ก็เลยทดลองเอา เพาะด้วยเมล็ด มาปลูกลองเบิงนะครับ ปลูกได้สองปีครับ ได้ซ้ำนี่แหละ ต้นนี้หูจักบ่ครับ คือต้นหยัง ดีปลาคอครับ มาเด้อพี่น้องอยู่ใกล้ๆ ให้เก็บไปกินกับลาบกับก้อยเด้อ เพิ่นว่าแซ่บแซ่บครับ ดีปลาคอ ต้นนี้คือต้นส้มเขียวหวานครับ เพิ่นว่าลุงพงษ์เอา ต้นนี้มาปลูกแซมน้ำรู้จักบ่ครับต้นหยังเนี่ย ผักหวานป่าครับ ลองเบิ่งเนาะ ว่ามันสิ ปลูกขึ้นคือเพิ่นบ่ลองเบิ่งครับ เกษตร ทำเกษตรเพื่อการทดลองครับ ถูกหรือผิดยังไงเนี่ยค่อยว่ากัน พุ่น เป็นพวงอยู่ครับ บักกูดครับบักกูด ปลูกได้สี่ปีห้าปีแล้วครับที่สวนลุงพงษ์ ปลูกอยู่ประมาณ สามสี่ต้นครับ บางแนวที่เห็นนะครับเป็นสายพันธุ์ของตาหิติครับ บ่ค่อยดกปานใดครับตาหิติเนี่ย เขาเป็นบักนาวไร่เมล็ด มะนาวไร้เมล็ดนะครับกำลังเป็นลูกก็มี ครับ โอ้ยอยู่เทิงๆก็มีครับ ตาหิติ มีต้นกล้วยหอมนำครับ กล้วยหอม หอมทองนะครับ อันนี้นำมาจากจังหวัดชัยภูมิมาปลูกไว้ที่ สวนหลังบ้านลุงพงษ์ มะยงชิดทุ่นเก้า พอดีต้นนี้นะครับได้มาจากเพิ่นว่าแม่บ้าน ไปงานเกษตรครับที่ม่อเกษตรบางเขน เพิ่นไปเห็นต้นมะยงชิดเพิ่น เห็นหน่วยแล้วเพิ่นถูกใจ เอามาทดลองปลูกอยู่ อีสานของบ้านเฮากันนะสั่นครับ ซื้อมาสองต้นครับปลูกได้ประมาณ สิบปีแล้วครับ สูงครับปุ่น ใบเขียวหนาตึบเลย สวยๆครับ ใกล้ๆมะยงชิดนะครับผมปลูกอ่า ส้มเขียวหวานได้ครับไว้ครับ ปลูกได้มาประมาณ เกือบสิบปีแล้วครับ ปีนี้ลูกบ่ค่อยดกครับ ชิมเบิ่งเลยครับ ปีที่แล้ว ที่จริงเขากับ เป็นหน่วยมาหลายปีแล้วครับ ทดลองชิมแล้ว รู้สึกว่าหวานอมเปรี้ยวครับ ผมคิดว่าผ่านอยู่เด้ ปลูกอยู่ภาคอีสานเฮานี่ บ้านลุงพงษ์บ่ค่อยได้ รดน้ำครับ เพราะว่ามีน้ำจาก อ่า หลังจากซักผ้าแล้วนะครับ ผมต่อท่อนะครับ นี่คือท่อ ท่อจากเครื่องซักผ้า นะครับ เอามารดต้นไม้ได้ครับ มะยงชิดกับส้มนี่ที่จริงแล้วนะครับ ขาดน้ำบ่ได้เด้ครับ ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่เรื่อยๆ หมายความว่าบ่ให้แฉะนะครับ ให้เขาชุ่มอยู่เรื่อยๆ ลุงพงษ์ก็อาศัยนี่แหละครับ น้ำจาก อ่า เครื่องซักผ้านี่แหละ หลังจากเราซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ปล่อยมา รดน้ำต้นไม้ มาเบิ่งถังนี่ครับ ลุงเฮ็ดอิหยังไว้ อ๋อ ถังนี่นะครับ ลุงพงษ์เจาะถังแล้วก็ ฝังลงไปประมาณสามสิบเซนนะครับ จะเอาพวกเศษอาหารเศษผัก เศษพวกผลไม้ครับ เอามาทิ้งไว้นี่ครับ เพื่อให้ แล้วก็ปิดปิดฝาไว้ครับ แล้วก็ เศษผักเศษอาหารนั้น เศษผลไม้ย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ยครับ พูดละครับ ซึมลงพื้นชั้นดินพู้นละ ก็ทำให้ต้นไม้นะครับ รากของเขาก็จะมากินพวกอาหารนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับ ปุ๋ยชีวภาพ นะครับ โดยที่เรา เศษอาหารต่างๆเราบ่ต้องเอาไปทิ้งนะครับ เอามาทำปุ๋ยได้ นี่คือเตยครับ เตยหอม พูนด้านในครับ เตยหอม ต้นบักเฟืองครับ บักเฟืองส้ม ปลูกได้ประมาณ ห้าหกปีแล้วครับเนี่ยต้นนี่ เบิ่งหน่วยครับ ดกดก ผู้ใดเสียไปกินส้มมาเด้อ มาบ้านลุงครับนี่คือท่อน้ำทิ้งนะครับท่อจากเครื่องซักผ้า ลุงกับปล่อยน้ำมานะครับ ผ่านท่อ พี วี ซี มา มาตกที่บ่อพักนะครับ กักเก็บน้ำไว้นะครับ ใส่ในช่วงหน้าแล้ง ไว้รดน้ำต้นไม้ครับ ครับต้นมะเขียบครับ ภาษาภาคกลางเพิ่นบอกว่าน้อยหนา ดกอยู่ครับปีนี้ ดกดกดก ลุงปลูกบ่หลายต้นหรอกครับปลูกประมาณบ่เกินสิบต้น อยู่สวนหลังบ้าน ปลูกพอได้กินครับพอแบ่งปันให้กับ ญาติญาติ หรือเพื่อนบ้าน เหลือจากนั้นก็มี มีโอกาสก็ขายบ้างนะครับ เบิ่งเมืองนาวแป้นครับ ลุงสิปลูกใส่ทอ เบิ่งลูกครับ ดกขนาดเลย นี่คือต้นมอนครับ มอนกินลูกว่าซั่น อันนี้น้องไส้ครับ น้องไส้จากบ้านดอนยานางครับ น้องอ้วนหรือน้องนะครับ เพิ่นเอามาฝาก พอดีเพิ่นมาเยี่ยม เพิ่นก็เลยเอาต้นมอนมาฝากอ้ายว่าซั่นเอามาปลูกเบิ่งได้อ้ายว่าซั่น รับรองสิได้กินหน่วย ผักอีตูครับ แซมด้วยผักหวานครับ ผักหวานปลา เอาปลูกใส่น้ำกันนี่ละ ต้นไม้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันคือกันละครับ ต้นส้มเขียวหวานครับเนี่ย ปลูกแซมใส่กับต้นบักพริกครับบักพริกตอนนี้กำลังดกครับเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ครับ บักส้มเขียวหวานกับบักพริกปลูกร่วมกันแล้ว มันสิบ่ออกมาเป็น ส้มพริกบ่ครับ หรือส้มเขียวหวานพริกบ่ <laughs> ลองเบิ่งครับ ต้นไม้อาศัยซึ่งกันและกันได้ดูแลซึ่งกันและกัน ส้มเขียวหวานนะครับที่จริงปลูกมาแล้วสองปีเด้อต้นเนี่ย สูงเลยครับสูงกว่าผมอีก ปลูกใส่ทอ เคยออกดอกครับปีที่แล้วช่วงหน้าแล้ง แต่ว่าบ่ติดหน่วยไหมครับ ท่านผู้ชมหรือ ผู้ใดมีความรู้ทางด้านส้มนะครับซอยแนะนำลุงเลยเด้อครับเด้อ ให้คำแนะนำมาเนี่ยคอมเมนต์มาเลยครับ ด้วยต้นบักข้อครับ ปลูกได้สองสามปีคือกันต้นบักข้อ ปลูกบ่ยากครับต้นไม้ ไม้ผลไม้ ต่างๆขอให้เราเอาใจใส่ดูแล รับรอง โตได้ผลผลิตแน่นอนครับ อันนี้คือต้น มะม่วงแรดครับ แรดปลูกได้น่าจะประมาณสัก ไม่ต่ำกว่าสี่ปีครับต้นนี้ ดกดกครับ กินแล้วหอมหวาน ชื่นใจด้วย ต้นนี้นะครับเป็น มะม่วง งามเมืองหญ้าว่าซั่นครับ ซื้อมาปลูก สามสี่ปีคือกันครับหน่วยใหญ่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย กินหน่วยเดียวครับกินบ่เบิดครับคนเดียวเนี่ย งามเมืองหญ้าเนี่ย คล้ายๆคือยังบักม่วงเขียวใหญ่เฮานี่ไหมครับ แต่รสชาติมันสิแซ่บ สิหวานกว่าอยู่ผมเวลากินสุกนะครับ เอาลองเบิ่งครับแล้วแต่ผู้มักเด้อเนี่ย ผมก็มาทดลองปลูกไว้ อยากเห็นคือกันว่ามันเป็นจั่งใดนะครับเป็นคนขี้สงสัยก็เลยซื้อมาปลูก ช่วงนี้ก็หญ้ารกๆครับผู้ใดว่างๆ ตอนนี้ก็มาตัดหญ้าซอยลุงพงษ์เด้ออยู่ใกล้ๆเนี่ย ลุงพงษ์ว่าสิตัดหญ้าอยู่เนี่ยมือสองมือเนี่ย ลุง ลุง ครับสำหรับ ผมได้พาพี่น้องนะครับได้เลาะได้ชม สวนของลุงพงษ์แล้วนะครับ ผมว่าพี่น้องนะครับ อยู่สวนอยู่หลังบ้านของพี่น้องปลูกอหย่างหรือยังครับ ถ้าท่านได้ปลูกเฝ้าปลูกนะครับเด้อ เขาสิได้ ผลผลิตนั้นมากินมาใส่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับลุงพงษ์ขอ ยุติไว้ที่สวนลุงพงษ์นะครับโอกาสหน้านะครับลุงพงษ์จะพาไปเลาะหม่องใดไปเบิ่งหม่องใด ค่อยติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงพงษ์เด้อครับ